อันนี้แปลง i-Art พอของเดิมมัน เกินเยียวยา เยียวยายังไงดูนี่ ไม่รู้เห็นป่ะ เกลียวหายไปครึ่งแล้ว นี่ ใช้ยังไง <laughs> แล้วดูนี้ โอ้โห ละลายหมด ยิ่งไปกว่านั้น ทะลุไปเลยอ่ะ สุดยอดจริง นี่เตรียมปลั๊กเรียบร้อยแล้ว ปลั๊ก i-Art ปลั๊กแท้นะ ทีแรกก็จะให้เปลี่ยนต้นสองต้นนะ พอบอกราคาไปมันมีเปลี่ยนปลายด้วยไง ลองโอ๊กอ่ะ <laughs> แปลง i-Art ดีกว่าจบกว่า ประหยัดกว่าด้วย ต้นสดกว่าด้วยอะไรกว่าด้วย หวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
แล้วเดี๋ยวติดเครื่องให้ดู อ๋อแปลงปลั๊กไปแล้ว ไอ้พวกนี้ต้องอุดด้วยนะ เนี่ยสี่รูไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเข้าช็อตอีก นี่แปลงเรียบร้อยครับ ติดหัว แต่แม่งงงอีกเฮียรถปีเก่าใส่หัวฉีดปีใหม่ งงอะกูทำได้หมดอะ <laughs> รอสตาร์ทครับ เดี๋ยวใส่ไหลกลับก่อน แล้วมา นี่ แปลงเรียบร้อยครับ ตำแหน่งพินถูกต้อง เดี๋ยวมึงแยกกองโซล่าแล้วกัน ดูดิมันติดไปเหี้ย มาแล้ว จะล้านโลแล้วไอ้เหี้ย รถมันจะล้านโลแล้วอะ ขับโหดจัด เอาเอานะ ลุ้นครับลุ้น ยังน้ำมันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว ลองเบิ้ลดูวะ เอาเรื่อง อันนี้ก็เอารถมาลองนะครับ แปลงหัวฉีดเป็น i-Art ไป อันนี้รอบ สามพัน จะมีอาการกระพือรอบ สามพันห้าร้อย จะตื้อไปเลย เดี๋ยวดูด้วยว่าทำไปแล้วหายเปล่า มันก็ต้องหายดิวะ <laughs> ครับ โอ้โหเป็นไง โอ้โห เหี้ยแม่งแรงว่ะ เอาเรื่อง อันนี้หัวฉีด i-Art นะครับ ถามว่าหัวฉีด i-Art ดีกว่ายังไง น้ำมันอาจจะได้มากกว่านิดหน่อย แล้วก็ ผมว่ามันวิ่งดีกว่ากว่ากว่าหัวฉีดเดิมอ่ะ ถ้าถ้าเทียบกับเดิมๆนะไม่เอาปลายแต่งนะ อันนี้เอาหนอนใหญ่แล้วเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ไป เอาว่ะ เฮ้ยเหี้ยคัดลื่น <laughs> ว่าไง อันนี้เกียร์สามนะครับรอบอยู่พันกว่ากดนี่ไปเลย ที่แปลงไม่ใช่อะไรนะเพราะว่า หนึ่งเลยเวลาเนี้ยมันหาหัวฉีดไม่ได้แล้วกลางค่ำกลางคืน แล้วก็ ราคาแม่งสูสีกันเลย อ่าลูกค้าเลยตัดสินใจแปลงเป็น i-Art จบเลยครับ แล้วฝากผลงาน อู่ช่างต้นจูเนอร์สมุทรปราการไปด้วยยังไงก็ ติดตามกดไลค์กดแชร์เจอกัน อี พี หน้า